ก็เพราะเราเป็นคนชายขอบค่ะ จากที่เล่ามาน่าจะพอทราบแล้วว่าทัศนคติเอมเนี่ยอยู่ในไทยนะก็คือคนขวางโลก อยู่ที่ไหนก็จะมีปัญหากับคนไปทั่ว ทั้งที่บางทีเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราอยากจะมีปัญหากับใครนะ แต่พอพูดปุ๊บทำไมเธอก้าวร้าวทำไมเธอพูดแบบนี้ เอาแล้วทำไมพี่พูดแบบนั้นนะ แล้วทำไมพี่พูดแนวคิดอันหนึ่งได้ทำไมเอมพูดไม่ได้ทำไมถึงต้องจบด้วยการไม่ตอบไลน์ทำไมไม่ตอบมา จริงๆเราถูกปฏิเสธก่อนเสมอนะคะ จนมีช่วงหนึ่งในชีวิตที่เราเลือกที่จะปฏิเสธสังคมก่อน คือเกลียดก่อนสังคมจะเกลียดเรา แต่ตอนหลังเรารู้สึกแล้วว่าการที่เราเกลียดหรือรู้สึกอะไรกับมันนะคะ มันคือการที่เรายังเป็นคนในนั้นน่ะ พอเรากลายเป็นคนนอกโดยสมบูรณ์น่ะ นอกจากรู้สึกรำคาญกับคำมาเราก็ไม่ได้คิดอะไรอีก นั่นก็คือเหตุผลที่เรามักจะพูดถึงคนที่ถูก treat เป็นคนชายขอบเหมือนกัน อย่างเช่น sex worker เนี่ย อันนี้คือคำเรียกที่เผื่อพื้นที่ให้ แต่จริงๆ sex worker ก็คือโสเภณี ถามว่าออกจากปากเอมเนี่ยมันมี sense ที่ต่างจากออกจากปากคนอื่นไหม มีนะ เพราะสำหรับเราเนี่ยเราได้รับการยอมรับจากคนเป็นโสเภณี แน่นอนว่าเมื่อเราพูดถึงอาชีพเขา มันย่อมไม่เป็นคำด่า แต่เมื่อคนอื่นพูดถึงเราอ่าอันนี้โดนเองนะคะ ก็คือบอกว่าเฌอเอมมันเป็นกะหรี่ อันนี้คือคำด่า อันนี้เคยเกิดขึ้นนะคะ ว่าแบบพี่คะหนูอยากเป็นกะหรี่ แล้วหนูขอบคุณมากที่พี่ช่วยพูดเพื่อกะหรี่ มันก็ไม่ใช่ถูกปะอันนี้คือความเป็นคนในคนนอกของอะไรสักอย่าง อย่างเอมใช้คำว่ากะเหรี่ยง จริงๆกะเหรี่ยงเป็นชื่อชาติพันธุ์นะคะ คือไทยเนี่ยมีทั้งหมด ห้าสิบสาม ชาติพันธุ์ และกะเหรี่ยงใหญ่ที่สุดมีประชากรประมาณ ห้าแสน คน เขาเรียกตัวเองว่ากะเหรี่ยงได้นะ เหมือนเราเรียกว่าเราว่าคนไทยอะแต่พอคนอื่นมาบอกปุ๊บ เธอมันไม่ใช่คนไทย เธอมันเป็นกะเหรี่ยง เป็นคำด่าละ แล้วมันยิ่งทำให้เรา คือเราไม่ได้เดินเองนะ เขาผลักให้เรา ออกไปอีกขั้วหนึ่งมากขึ้น จนสุดท้ายแล้วอะคนที่เราพูดถึงอะเราก็อยู่ในนั้นซะเอง ซึ่งถามว่าเราอยู่มาก่อนไหม เราก็อยู่มาก่อน คือเราจะรู้สึก belong กับความเป็นคนชายขอบ แต่ตอนนี้เราจะ belong กับ specific group เราจะ belong กับผู้หญิงขายบริการ เราจะ belong กับกลุ่มชาติพันธุ์ เรารู้สึกว่าในนั้นน่ะเราเหมือนเป็นบ้าน เราเหมือนมีบ้านอยู่ แต่ว่าข้างนอกเนี่ยเราเหมือนออกมาเจอ เหมือนมันออกมาเจออะไรก็ไม่รู้อาจจะเป็นสงครามหรืออะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือจริงๆเราคาดหวังให้เขาเข้าใจสิ่งที่เราคิด คือความเข้าใจเนี่ยไม่ได้แปลว่าต้องเห็นด้วยนะคะ บางเรื่องเราเข้าใจแต่เราก็เห็นต่าง แต่ทีนี้เราจะเว้นพื้นที่ให้ความเห็นของกันและกันได้ไหม ซึ่งบอกตรงๆนะว่าหลายคนมักจะบอกว่าเอมไม่คิดถึงจิตใจคนที่เคารพรักในสิ่งที่เอมพูด แต่ปัญหาก็คือคนที่เคารพรักในสิ่งนั้นเนี่ยก็ไม่ได้คิดถึงจิตใจของเอม ความจริงแล้วชีวิตของเอมมันอยู่กับการถูกทำร้ายนะคะ เพราะฉะนั้นเอมรู้ว่าเราต้องแข็งแกร่ง เราต้องเข้าใจว่าทุกคนไม่ได้คิดและชอบเหมือนเรา เราต้องรู้ว่าทุกคนทำร้ายเราได้ตลอดเวลา แต่เราจะปกป้องตัวเองยังไง แต่ความเซนซิทีฟของสังคมกระแสใหญ่ตอนนี้ก็คือ คุณคิดว่าทุกคนไม่มีสิทธิ์ทำร้ายคุณ ซึ่งถามว่ามีสิทธิ์ไหมอาจจะมีแต่ควรไหมก็ไม่ควร สิทธิเสรีภาพย่อมไม่เบียดเบียนใคร เขาคิดว่าทุกคนไม่มีทางทำร้ายเขา และทุกคนไม่สมควรทำร้ายเขา ซึ่งบางทีมันไม่ใช่การทำร้ายหรอก มันเป็นเหมือนการที่เราแค่อยากจะหายใจ กลายเป็นว่าคนอื่นคิดว่าเราแย่งพื้นที่หายใจซะเอง ทั้งที่เราถูกแย่งพื้นที่หายใจมาตลอด แล้วทำไมเราทนได้ล่ะ มันเป็นเพราะเรารู้แล้วว่าบางเรื่องมันจะเจ็บปวดสำหรับเรา แต่มันจะไม่เจ็บปวดสำหรับคนอื่น คนอื่นทำร้ายเราได้ทุกวัน เพราะความเจ็บปวดเกิดขึ้นในใจเราไม่ใช่เขา การมีสิทธิ์ทำร้ายมันไม่ใช่เอามีดวิ่งเข้าไปแทงนะคะ แต่มันคือการที่กระทบกระเทือนทางจิตใจได้ตลอดเวลา ต้องเข้าใจอันนี้กันก่อน ว่าไม่มีแนวคิดใดที่จะไม่ถูกความเจ็บปวดทำร้าย ไม่มี ก็แล้วแต่คนมองค่ะหลายคนก็มองว่าเอ็มกระทำคนอื่น เอ็มก็รู้สึกว่าเอ็มถูกกระทำนะ ด้วยอำนาจนิยมในสังคม แต่ถามว่าในตอนที่เราถูกกระทำอ่ะ อันนี้จะคล้ายๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นในวงการเฟมินิสต์ ก็คือพอถูกกระทำแล้วเนี่ย คุณ take action ให้เข้ากับฝ่ายนั้นไหม ให้เขาโอนอ่อนลงไหม หรือว่าคุณพุ่งชน หลายครั้งเนี่ยด้วยความที่ไม่เข้าใจในตอนเด็กๆนะคะ คือไม่เข้าใจในบริบทสังคม ว่าอะไรคืออะไรทำไมคนทำแบบนี้ทำไมเราคิดแบบนี้ ตอนนั้นเราไม่ได้แตกฉานเท่านี้ ตอนนี้อันที่จริงตอนนี้เอ็มก็คือคนโง่คนหนึ่ง เพียงแต่ว่าเอ็มเลือกที่จะคิดเกี่ยวกับสิ่งที่เอ็มเข้าใจเฉยๆว่าแบบเออมันคืออะไร แต่เราไม่ได้แตกฉานศาสตร์ไหนเป็นพิเศษเลย พอเราพุ่งชนเนี่ยแน่นอนว่ามันจะเกิด impact นะคะ มันจะเกิด conflict ก็คือเกิดแรงกระเทือนแล้วก็แตกขึ้นมา แล้วในรอยร้าวนั้นน่ะมันก็เสริมให้พฤติกรรมบางอย่างของเราอ่ะมันรุนแรงไปโดยไม่จำเป็น แล้วสมมติว่าอ่ะคุณโอนอ่อนได้ไหมคุณอะไรได้ไหม จริงๆมันควรนะบางครั้งเนี่ยเราต้องเข้าใจอีกฝ่ายด้วย และการใจเย็นเป็นสิ่งที่มัน benefit เสมอ แต่ point ก็คือถูกกระทำขนาดนี้ไม่มีสิทธิ์โกรธหรอ เฟมินิสต์มักจะมีคำพูดนี้ ถ้าเราถามตัวเองดูจริงๆอะเรากลับไม่สามารถปฏิเสธได้เลยนะ เราไม่สามารถพูดว่าใช่สิไม่มีสิทธิ์โกรธเราทำไม่ได้ เพราะเรารู้ว่าเมื่อเป็นผู้ถูกกดขี่แล้วอะมันคือการถูกมองข้ามความเป็นคน ถ้าเรายังอยากจะเป็นคนอะเราก็ย่อมมีความโกรธ และเราย่อมไม่เอาความโกรธในแบบของเราอะไป define ความโกรธของคนอื่น เพราะฉะนั้นหลายครั้งที่มันเกิดการพุ่งชนรุนแรงในชีวิตอะเอมก็เข้าใจแล้วให้อภัยตัวเอง พอเราให้อภัยตัวเองได้อะเราก็ให้อภัยคนอื่นได้ ถ้าเราทำไม่ได้อะมันก็จะเป็นเหมือนคนที่คอยมาค่อนขอดเราว่า เนี่ยค่ะมันไม่ควรมีโอกาสซ้ำสอง มันไม่ควรจะได้รับแสงทำไมยังให้พื้นที่กับคนแบบนี้ แล้ววันหนึ่งถ้ามันเกิดขึ้นกับคุณอะเมื่อคุณ realize ว่าคุณเคยผิดพลาดอะคุณจะใจร้ายกับตัวเองแบบนี้หรือเปล่า เอมไม่เคยพูดแบบนี้กับใครเลยนะ ถูกไหมตั้งแต่ตั้งแต่มีชื่อเฌอเอมในวงการนางงามเป็นต้นมา หลังแชทนั้นหลุดอีกอะเอมไม่เคยพูดแบบนี้กับใครอีกเลย เดี๋ยวพอเรากลับไปมองย้อนตัวเองอะจริงๆเราจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเราเคยพูดสิ่งเหล่านั้น ซึ่งเรายอมรับเพียงแต่เราไม่ยึดติด และแชทเนี่ยเป็นเรื่องส่วนตัว ผิดที่ตรงไหนเอ่ย คนปล่อยหรือเปล่า อย่าสมาทานศีลธรรมโดยมองข้ามสิทธิส่วนบุคคลนะคะ จริงๆ เอมมีความเป็นมนุษย์อยู่ตลอดนะคะ คือวงการบันเทิงหรือวงการแฟชั่นเนี่ยเราไม่ได้ตั้งใจเข้าเราจับพลัดจับผลูเข้าไป แล้วสุดท้ายเราก็เลือกทำเป็นงาน เพราะเราก็ไม่รู้ว่าถ้าเราไม่ทำงานเราจะทำอะไรในชีวิต ทีนี้พอเราทำไปเรื่อยๆอะค่ะ เราก็โอเคทำด้วยการให้เกียรติถามว่าเมื่อก่อนเราก็สำมะเลเทเมาไหมก็สำมะเลเทเมาค่ะ ตามฉบับนางแบบที่เข้ามาเราก็ต้องเข้าสังคมแล้วก็เพิ่งเที่ยวทั่วไป รวมถึงตอนนั้นเนี่ยหลายคนไม่รู้นะคะ คนนอก คือเอมีปัญหาทางจิตเวช ถ้าใครเคยดูข่าวยาลดความอ้วนที่มีสารเสพติดหรือว่าสารที่มันทำลายประสาทแทรกอยู่เนี่ย ตอนนั้นน่ะเพื่อนๆจะชวนกันกินยาลดความอ้วน แล้วเราก็ทานด้วยเพราะเรามาจะโดนค่อนขอดว่าเราอ้วนเราไม่สวย แล้วมันก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกแย่กับตัวเอง เราอยากจะรีบผอมเหมือนเพื่อนคนอื่นๆ แล้วที่สำคัญคือเราอยากรู้ด้วยมันจะผอมได้จริงหรอ เพราะเราตอนนั้นเราเด็กอะเราทำไงก็ไม่ผอมนะคะ ถ้าใครไปดูรูปเอ็มตอนเด็กๆเนี่ย ความจริง คนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสำหรับหุ่นตอนนั้นไม่ได้อ้วนนะ baby fat ก็คือมีปกติ จริงๆเอ็มไม่เคยเป็นคนอ้วน ไม่เคยอ้วนมาก่อน แต่ตอนนั้นเรารู้สึกว่าแบบผอมเท่าไหร่มันก็ไม่พอ เราก็กินยา พอกินยาปุ๊บผลข้างเคียงคือไม่เครียด เราโดนดุโดนด่าเท่าไหร่ว่าเราเดินไม่ดีเราไม่สวยเราก็ไม่เครียดกลายเป็นเรากินหนักขึ้นเรื่อยๆ จนสุดท้ายสารสื่อประสาทเราโดนทำลายทั้งหมด ที่เห็นอยู่ตอนนี้คือความสามารถทางภาษาที่ด้อยลงไปมากแล้วของเอ็ม เมื่อก่อนเอ็มเก่งมากกว่านี้นะคะ คือตอนนั้นด้อยไปหมดทุกอย่างพูดจาไม่รู้เรื่องเลยพิมพ์ไทยไวยากรณ์สลับกันไปหมด เออ ก็เลยกลายเป็นว่าเหตุผลหนึ่งที่เราไม่สามารถอยู่กับร่องกับรอยได้อะก็คือการกดดันทางจิตใจ จนมันกระทบงาน วันหนึ่งตื่นขึ้นมาเจ็บหน้าอกร้องไห้ลุกไปทำงานไม่ไหวไปสายก็โดนว่า กลับมาก็โดนว่าในเรื่องส่วนตัว กว่าที่เราจะ recover ขึ้นมาค่ะ กลับมาเคารพตัวเองเคารพความเป็นคนมันนานมาก แล้วตอนหลังพอเรามีความเป็นคนแล้วอะคือเราเคารพตัวเองแล้วนะ เราไม่ค่อยอินังขังขอบอะไรกับเรื่องที่เขาพูดกับเราในวงการสักเท่าไหร่ แต่เรากลับรู้สึกว่ามันไม่มีอิสระ คือตอนนี้เอมมีทั้งความเป็นคน เอมมีทั้งอิสระ บางทีอะค่ะ การที่ไม่อดทนอะเป็นเพราะว่าเราเลือกสิ่งที่ทำให้เราเจ็บปวดที่สุด นั่นก็คือการไม่มีอิสระ เราขออดทนกับเรื่องอื่น เช่นการด่าว่าการที่เราได้เงินน้อยลงดีกว่า เอ็มอยากให้เป็นสังคมที่มีอิสระในการพูดค่ะ นั่นรวมถึงยกเลิกทุกข้อกฎหมายที่ปิดกั้นอิสระในการสื่อสารและการใช้แอบอ้างต่างๆนานา มันก็ต้องหาย สังคมไทยหนึ่งก็คือต้องเป็นสังคมที่วิพากษ์วิจารณ์ได้ ไม่ว่าจะเป็นการเมืองหรือในแง่ของความเป็นไทย ทุกคนต้อง define ได้ โดยไม่ต้องถูกลงโทษทางกฎหมาย การลงโทษทางสังคมเนี่ยมันใช้เวลานะคะ กว่าที่คนเราจะเห็นเหมือนกันหรือจะให้พื้นที่กันแต่กระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันสามารถฟื้นฟูบูรณะขึ้นมาได้เลย ตอนนี้เนี่ยมันมีความ มันมีความเอ็นเอียงอยู่ในตัวกระบวนการเอง แล้วหลายๆคนที่ทำงานด้านกฎหมายเองอ่ะก็รู้สึกหนักใจกับสิ่งนี้ เอมมองว่าเราจะต้องเอาอำนาจที่มองไม่เห็นออกไปจากกระบวนการก่อน เมื่อออกไปจากความยุติธรรมได้แล้วอะค่ะ เราถึงค่อยมาตัดสินในเรื่องอื่นๆ เพราะไม่งั้นถ้าเราตัดสินไปตอนนี้มันก็เป็นคำตัดสินที่ไม่ได้เป็นธรรมนะ